คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์ Vip กันต่อ หุ้นดาวโจนส์ Vip เมื่อคืนออก ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหก นะครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหก แหมเลขศูนย์เรามาหลักร้อย เลขหนึ่ง มาสูตรที่สอง ก็จับคู่พลาดไปนะครับ สูตรที่หนึ่งเลขเด่นเข้าเลขศูนย์ สูตรที่สามเลขเด่นเข้าเลขหนึ่ง สูตรที่สองนี่ผิดไปนะครับ เรายังจะใช้สูตรเดิมมาคำนวณเพราะว่าเลขเด่นของเราเข้าอยู่ แต่ว่ามันไปหลักร้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าสูตรนี้ก็คือเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ถ้าใครพาไปวิ่งก็ได้เลย มันคือสูตรวิ่งลูดนะครับ เด่นสองตัวมาตัวหนึ่ง บางทีก็เข้าหลักร้อย เข้าไปที่เลขวิ่ง เอามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันต่อ ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหก เข้าไปที่เลขศูนย์ หลักร้อย สูตรมีอยู่ว่าสิบบนบวกสิบล่าง บวกหน่วยล่างได้เท่าไหร่ก็มาบวกหนึ่งคงที่นะครับ สิบบนคือเลขเจ็ด สิบล่างคือเลขหนึ่ง นี่นะครับตำแหน่งบวกจำไว้ให้ดีสิบล่างคือเลขหนึ่ง หน่วยล่างคือเลขหก นี่คือตำแหน่งบวกสามตำแหน่ง สิบบน สิบล่างหน่วยล่าง บวกกัน เจ็ดบวกหนึ่ง บวกหก ได้สิบสี่ ลงท้ายเลขสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ ได้เลขห้า เพราะฉะนั้นดาวโจนส์ Vip ของเราเลขเด่น งวดวันที่ สามมีนา ได้เลขสี่และเลขห้านะครับ โอ้ยลม ดาวโจนส์ Vip สามมีค หกหก เด่นของเราได้ สี่และห้านะครับ สูตรที่สองได้เด่นเลขหนึ่งและ เลขสอง สูตรที่สามได้เด่นที่เลขศูนย์และ เลขเก้านะครับ จับสามสูตรมาชนกัน แต่แอดฟันสูตรที่คำนวณให้ สี่และห้า จับชุดก็จะได้ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์ และ สี่เก้านะครับ ตัวเด่นตัวที่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์และ ห้าเก้านะครับ ก็จะฟันให้สูตรข้างหน้าเหมือนเดิม ส่วนใครเห็นต่างก็ กันตัวรองไว้ก็ได้ ใครชอบฟันน้อยชุดก็ สี่ชุดนี้ แต่มันก็ไม่แน่บางทีก็มาตัวรอง ส่วนหวยไทยของแอดก็เข้าอยู่นะใครได้ติดตามดู มั่งไม่รู้ ถ้าใครติดตามก็คงเห็นหวยไทยเข้าอยู่ ห้าสองตรงๆเลย ส่วนมากแอดจะเน้นหวยหุ้น หวยไทยขี้เกียจทำมันเยอะ สูตรมันเยอะ เอาส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาที่ เค เอ็น เจ็ดแปด เก้าเก้าเก้า วางให้ทุกหุ้นทุกหวยตลอดทั้งวันนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย